สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูปิงปองอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 14 แล้วนะคะ ที่เราได้มาเรียนรู้กัน และสัปดาห์นี้นะคะก็มีหน่วยชื่อว่าโรงเรียนของฉันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปิงปองก็จะมาสอนเด็กๆในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมนะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากด้วยนะคะ เด็กๆไปรับชมรับฟังกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ที่โรงเรียนฉัน คุณครูใจดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆก็แสนน่ารัก คุณลุงพานร้องขยันยิ่งนัก ฉันนี่แสนรัก โรงเรียนจริงเอ่ย ที่โรงเรียนฉัน คุณครูใจดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆก็แสนน่ารัก คุณลุงพานร้องขยันยิ่งนัก ฉันนี่แสนรัก โรงเรียนจริงเอ่ย
สำหรับเพลงก็ได้จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีชื่อว่าเพลงฉันรักโรงเรียน และเด็กๆทุกคนยังจำชื่อของโรงเรียนตัวเองได้หรือเปล่าคะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก โรงเรียนของเรานะคะ ก็มีชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้าม4เด็กๆยังไม่ได้มาโรงเรียนเลยเทอมนี้ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปิงปองก็มีกิจกรรมดีๆ ให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะสร้างสรรค์ คุณครูปิงปองเนี่ยจะให้เด็กๆได้ปั้นดินน้ำมันเกี่ยวกับโรงเรียนของตนเองนะคะ ตามจินตนาการตามความคิดสร้างสรรค์ให้สวยที่สุดได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวเราไปชมวัสดุอุปกรณ์กันก่อนค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีไม่เยอะเลยค่ะ 1ก็จะเป็นกระดาษ A4 หรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ หรือที่รองอะไรก็ได้แล้วแต่เวลาเราปั้นดินน้ำมัน ดินน้ำมันจะได้ไม่ต้องเลอะบนโต๊ะหรือว่าเลอะบนพื้นนะคะ ไม่งั้นอาจจะสกปรกได้ ก็เด็กๆหาที่รองด้วยแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในกิจกรรมนี้เลยก็คือดินน้ำมันเด็กๆก็คุณครูก็ได้แจกดินน้ำมันให้เด็กๆครบกันแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีดินน้ำมันเป็นของตัวเองเรียบร้อย กิจกรรมของคุณครูก็มีอุปกรณ์แค่นี้เลยนะคะ 2 อย่างเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทราบถึงวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็ทราบว่าเราจะต้องปั้นอะไรแล้วนะคะ คุณครูปิงปองก็จะขอย้ำให้อีกรอบนะคะ ว่าสำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูปิงปองก็จะให้เด็กๆ ปั้นเป็นโรงเรียนของเรานะคะ ตามความคิดสร้างสรรค์ตามจินตนาการได้เลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ปั้นไปพร้อมๆกับครูปิงปองได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือผลงานของคุณครูปิงปองนะคะ ก็คือโรงเรียนของฉันนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆอาจจะทำได้สวยกว่านี้เยอะเลยนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปิงปองก็ขอให้เด็กได้ลงมือทำอย่างเต็มที่ตั้งใจให้ผลงานของตัวเองออกมาสวยที่สุดนะคะ ให้เหมาะกับเป็นเด็กโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามซีนะคะ เด็กๆ เด็กๆ คนไหนทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งผลงานมาที่ไลน์กลุ่มคุณครูด้วยนะคะ คุณครูปิงปองรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูปิงปองก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ